ผมเล่าให้ฟังในมุมผม ผมก็เป็นคนอยู่ในวงการ Delivery คือขายวัสดุอุปกรณ์สำหรับกลุ่ม Delivery นี่แหละ ในช่วงที่ล็อกดาวน์เนี่ย ลูกค้าถล่มทลายมาก ต้องใช้คำว่าเหมือนลูกค้าหนีตายมา ใช้คำว่าหนีตายมาทำ Delivery แล้วพอถึงจุดหนึ่ง เราก็เห็นลูกค้าหลายๆคนที่ต่อให้เขาได้กล่องเอ่ย มีไรเดอร์เอ่ย แต่เขาก็ไม่สามารถผ่าน เอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ ใช้คำนี้เลยแล้วกัน คือเขาไม่สามารถ set set ทีม Delivery ขึ้นมาได้อะไรเงี้ย ต่ออธิบายลง detail ตรงนี้ให้นิดนึงได้ไหมว่าทำไมบางร้านถึงไม่สามารถทำ Delivery ของตัวเองได้แบบที่แบบที่ต่อทำ
ต้องบอกว่า Delivery จริงๆมันเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ถ้าคุณไม่ได้เข้าใจมันจริงๆอ่ะแล้วคุณคิดแค่ว่าเป็นการขับส่งของจากจุดหนึ่งเป็นจุดหนึ่งแค่นั้นแล้วจบใครๆก็ทำได้เปิด Google Map คุณคุณคุณคิดผิดละเพราะอย่าลืมว่าพฤติกรรมลูกค้าเวลาสั่ง
ครับ
Delivery คือเวลาเดียวกัน เขาจะสั่งช่วงประมาณสัก
อืม
สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงเพื่อให้ไปให้ทานเที่ยงแต่ร้านสมัยก่อนเนี่ยเราเปิดประมาณ สิบเอ็ดโมงฉะนั้นพนักงานที่ต้องเข้าช่วงเช้าคุณก็ต้องมีก้อนหนึ่งพนักงานที่เตรียมอาหารคุณก็ต้องมีก้อนหนึ่งและพนักงานที่ไม่เคยขับมอเตอร์ไซค์มาก่อนหรือขับเฉพาะหอพักกับที่บ้านถึงเวลาวันหนึ่งเขาต้องทำรอบในการส่งอ่ะแค่หลงทางห้านาทีต่อที่อ่ะห้าออเดอร์
อืม
ก็จะหลงทางไปครึ่งชั่วโมงละแล้วแผนที่กรุงเทพเนี่ยไม่ง่ายขนาดนั้นแล้วถ้าคุณทำระบบ Delivery เองลูกค้าโทรมาสั่งแค่บอกว่าสุทธิสารสุทธิสารไหนวะ ปักหมุดตรงไหนครับกว่าจะแอดไลน์กันปักหมุดผิดโทรไปแล้วไม่เจอถูกไหมมันไม่ได้มีซอฟต์แวร์ที่เข้ามาช่วยคุณมีแค่ฮาร์ดแวร์เป็นแค่ตัวกล่องเท่านั้นเองฉะนั้นใครที่คิดว่าแค่มีกล่องแล้ว
อืม อืม
Delivery ได้เลยคือมัน มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นถามว่าเพนกวินทำได้เหรอเพนกวินก็ทำไม่ได้เราทำมาสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็รู้ว่า
อืม
เอาคนของเราไปทำงานที่เราเก่งดีกว่าทำอาหาร Delivery ปล่อยให้คนที่เขาเก่งกว่าทำไปก็จะเห็นว่าน้อยมากที่จัดการได้แต่ไม่ใช่ว่าจัดการไม่ได้เลยนะมันจัดการได้แต่คุณต้องเข้าใจคุณต้องมีการวางระบบให้มันดีเพราะไม่งั้นถ้าคุณบอกคุณรับออเดอร์ทุกคนรับมาก่อนเราไม่ได้วางแผนจัดส่งหรือคิดค่าจัดส่งลูกค้าคุณอยู่ราชพฤกษ์แล้วคุณต้องไปส่งมีนบุรีอะพนักงานไปกลับสองชั่วโมงเสียไปสองชั่วโมงได้ค่า Delivery มาหนึ่งร้อยบาทอย่างเงี้ย
อืม อืม อ่า อืม อืม อืม
แต่คุณเสียไปอีกยี่สิบออเดอร์ที่สั่งในเวลาเดียวกันอ่ะมันก็จะสูญเสียโอกาสไปทันทีฉะนั้นไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้เราก็เลยจะเห็นว่ามีไม่เยอะหรอกที่เขาสามารถจะส่ง Delivery ได้เองส่วนใหญ่ก็จะมีพนักงาน Delivery ประมาณคนถึงสองคนไว้ส่งในรัศมีสองกิโลเมตรแรกและหลังจากนั้นเขาก็จะบังคับให้ลูกค้าไปไปสั่งผ่านระบบแพลตฟอร์มต่างๆ
ใช่เพราะว่าที่เราเห็นคนที่รอดก็คือหนึ่งมีร้านหนึ่งที่พี่รู้จักก็คือเขาส่งแค่ในละแวกของเขาแล้วเขาก็ทำ marketing แค่ในละแวกของเขาเลยไปติดป้ายตามหอพักไปติดป้ายตามหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ที่อยู่ที่เขาสามารถวิ่งไปกลับในเวลาไม่เกินห้านาทีได้ แล้วเขายึดแค่ตรงนั้นเลย เออ ทำ marketing แค่ แค่ละแวกที่ขับมอเตอร์ไซค์ไปกลับทัน
อันนี้มันก็ขึ้นอยู่ว่าเขามีเขามีฐานลูกค้าใน
ครับผม
location ตรงนั้นมากพอหรือเปล่ากับอาหารของเขาอ่ะมันติดอยู่ในใจลูกค้าแล้วหรือยัง
อืม อา
ถ้าอาหารของเขามันยังไม่ติดอยู่ในใจลูกค้าต่อให้เอาโบชัวไปวางก็ไม่มีประโยชน์แต่ถ้าการเอาโบชัวไปวางลูกค้าเห็นเอ้ยเออร้านที่เราเคยไปกินร้านนี้อร่อยมัน delivery แล้วนี่ไม่ต้องขับไปซื้อเองละฉะนั้นสุดท้ายแบรนด์เรามันต้องฝังอยู่ในใจลูกค้าได้สักนิดนึงก่อนน่ะไอการทำ local store marketing แบบนี้มันถึงจะได้ผลชัด
อืม สถานการณ์คลายล็อกดาวน์ เพนกวินชาบูก็ยังคงสามารถสร้าง Talk of the Town ยิ่งกว่า Talk of the Town เป็น Talk of the World เลยทีเดียวเชียว <chuckles> เล่ากันถึงตรงนี้นิดนึงฮะ
จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยครับคือภาครัฐประกาศชาบูบอกว่าหนึ่งคนหนึ่งหม้อในใจกูก็คิดไอ้ชิบหายชาบูน่าจะเป็นอาหารที่ปลอดภัยที่สุดแล้วณช่วงโควิด
ครับ
เพราะไม่ว่าจะมีอะไรติดเชื้อโควิดกูจุ่มลงไปในหม้อหนึ่งร้อยองศามันตายหมดแน่นอนแต่ยังบังคับให้หนึ่งคนหนึ่งหม้อเราก็ไม่มีทางเลือกณวันนั้นเราก็คิดโอ้โหหนึ่งคนหนึ่งหม้อกูชิบหายมีสิบสามโต๊ะนั่งได้สิบสามคนต่อรอบรอบละห้าร้อยบาทคนละห้าร้อยบาทรอบหนึ่งเราได้
อือฮึ
หกพัน บาทขายให้ตายวันละสามรอบได้หมื่น หมื่นแปดพันบาทเดือนละ สี่แสนกว่าบาทค่าเด็กค่าเช่ายังไม่พอจ่ายเลยไม่รวมถึงค่าวัตถุดิบเอางี้ไม่รอดแน่นอนตอนนั้นพอดีเราเรามีหม้อที่เป็นกินคนเดียวพอดีพี่ชายก็เลยบอกว่าเอ้ยงั้นเอาหม้อกินคนเดียวมากั้นไหมก็เลยทำเป็นตัวกั้นตรงนั้นขึ้นมาอันนี้ก็เป็นที่มาแล้วเราก็เป็นร้านแรกๆที่ทำเท่านั้นเองเพราะเราอยากรีบขายแล้วปรากฏว่าสื่อที่มาทำข่าวเราก่อนหน้านี้เขาก็ตามติดชีวิตเพนกวินอยู่แล้วว่ามึงจะเอาตัวรอดยังไงรวมไปถึงสื่อที่เรารู้จักอ่ะเขาก็อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงมันก็เป็นเหมือนสปอตไลท์ตั้งแต่แรกอยู่แล้วคือมันไม่ได้บอกว่าเราอันนี้ต้องยอมรับว่าเราไม่ได้เก่งหรอกเพียงแต่ว่าพอเราเป็นที่สนใจตอนแรกแล้วเราก็กลายเป็น
อืม ครับ อือฮึ อ๋อ
first mover คนก็เอาเราไปแชร์ต่อพอสื่อได้กระแสสื่ออื่นก็มาไม่ยอมน้อยหน้าเอาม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 าวันละสี่ห้าเจ้าสามสี่เจ้าเราก็ได้ฟรีมีเดียต่างชาติก็เริ่มไปออกเอาต่างชาติเอารูปนี้ไปออกจริงๆมันง่ายมากคืออะไรรู้ไหมครับมันมีคนไปโพสต์รูปอยู่ในพวก
อืม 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 ครับ
Shutterstock อ่ะแล้วเขาก็ไปเอาใน
อืม
Shutterstock อ่ะไปออกไปออกไปออกเขียน reference ดีเลยไม่ให้ reference tag Penguin เลยคือเห็นเห็นเห็นรูปร้านเราไปออกทุกสื่อนะแต่ไม่มีชื่อร้านเรา
<laughs> ครับ <chuckles>
เขาก็ไม่ได้แท็กเขาไม่รู้ว่าร้านอะไรใช่มันก็เลยเป็นที่พูดถึงที่พูดถึงไปเรื่อยๆพอไม่ได้เป็นแบรนด์ที่ปิดและอย่างที่สองคือเราพูดให้เขาเข้าใจได้เจ้าของร้านอาหารที่ทำร้านเก่งกว่าเพนกวินผมเชื่อว่ามีเป็นพันๆร้านอาหารแต่เจ้าของร้านอาหารที่สามารถสื่อสารและเล่าเรื่องได้มีไม่กี่ร้าน
อืม อ๋อ